ให้ดูใกล้ๆชัดๆนะครับ นี่นะเนื้อกำลังสวยเลยนี่นะ อันนี้ลูก
ค้าประจำ
อ๋อลูกค้าประจำนี่นะลูกนี้นะแบบอือหือ
อืมห้าโล ห้าโล
อันนี้จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ
อืม
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะครับปักหลัก Channel คลิปนี้มากันอีกแล้วนะครับวันนี้มาร้านเจ๊นุชนะครับมาดูทุเรียนนะพามาชิมทุเรียนกันวันนี้นะครับทุเรียนหมอนทองเกรดเอ่อ Triple A นะครับคัดพิเศษนะทุเรียนระยองแท้เลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมทุเรียนกันนี่นี่กำลังปอกใหญ่เลยนะครับป้ายนะฮะนี่นะครับมาแล้วนี่เปลือกบางจริงนะแบบเนื้อแน่นนะครับเม็ดเม็ดนิดเดียวนะ
ค่ะ
คราวที่แล้วที่บอกว่าอะไรนะติ่งอะไร <laughs> เม็ดมันนะคือเม็ดเล็กมากเล็กกว่าประมาณเนี่ยประมาณนิ้วโป้งเองที่เหลือเนื้อล้วนๆเลยเน้นๆนะครับเป็นทุเรียนเกรด A คัดคุณภาพนะครับนี่ให้ดูเปลือกนี่นะเปลือกบางมากนะนี่นี่นี่ให้ดูโอ้โหนี่บางมากนะครับ
วันนี้มีสองไซส์สองขนาดนะคะ
อ๋อวันนี้มีสองไซส์สองขนาด
ค่ะ ไซส์รองสวยก็จะร้อยแปดสิบเบอร์ใหญ่ เบอร์กล่องก็จะสองร้อยค่ะ
เบอร์กล่องนี่คือ
ไซส์ใหญ่ค่ะ
ไซส์ใหญ่นะฮะ
หน้าฟูเต็ม แต่ว่ารสชาติเดียวกันสวนเดียวกัน ต่างกันตรงไซส์ค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่
อ๋อรสชาติเดียวกันส่วนเดียวกัน อ๋อ
เอาเนื้อแบบไหนดีคะค่ะเลย
นี่รับไปแล้วนะครับ
อ่อน
หนึ่งลูกนะครับ
เอาเนื้อแบบไหนดีคะกรอบนอกนุ่มในของคุณพี่เอาเนื้อแบบไหนบอกได้เลยนะคะ คนสวยเอาเบอร์ร้อยแปดสิบหรือสองร้อยสองร้อยอยู่ไซส์นี้ค่ะ จะเป็นลูกโตนี่ค่ะจะขนาด
นี่ครับเหลืองเลยนะ
สองร้อยกรอบนอกนุ่มในเนาะ
นี่นะกรอบนอกนุ่มในสุกนิ่มนะคือสำหรับร้านเจนุชจะตามใจลูกค้านะนะครับก็ลูกค้าชอบแบบไหนก็จัดให้แบบนั้นเลยนะคุณภาพเน้นๆนะ
มีถุงมีถุงสวมจับได้นะคะ นั่นนั่นนะคะอยู่ข้างหน้าค่ะ
เป็นร้านทุเรียนที่ปอกทุเรียนได้มันมากบอกเลยนะครับนี่นะเดี๋ยวฟุบฟับฟุบฟับ
จับดูได้นะคะ
นี่นะ
ค่ะ
นี่ไอ้สุกนิ่มใช่ไหมนี่ครับ
เอาเหลืองมากแล้ว ถ้าเหลืองกว่านี้จะเป็นสุกนะคะอ๋อนี่กว่านี้นิดนึงเนาะ
ของร้านเจนุชนี่ขายวันหนึ่งเป็นเป็นตันนะครับบอกเลยนะ เป็นตันไม่พอขายนะครับมา แวะมา ลองชิมกันได้นะ ซอยมิตรทีนนะถนนเอ่อ ราชพัฒนาเท่าไหร่นะยี่สิบสี่นะครับ นี่นะอือ
เนื้อสวยมากเลย
นี่นะแบบ ให้ดูแบบชัดๆสวยๆนะนี่นะ
จ้ะ เนื้อ กำลังทาน
นี่ครับภูเล็กก็แน่นนะฮะ
แป๊บนึงนะคนสวย เอา สองร้อยแต่ว่าเอาสุกนิดนึง
นี่นะครับ
จ้ะจ้ะ
นี่โอ้โหนี่สวยน่าทานเลยสองโลแปดนะครับ
ห้าร้อยสี่บาทค่ะเสร็จแล้วค่ะสแกนได้เลยนะคะ นี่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  สองร้อย จ้ะ จับดูได้นะคะมีถุงถุงนิ้วนะคะ
หืมกลิ่นหอม อันนี้กรอบนอกนุ่มในนะหืม กลิ่นกลิ่นหอมทะลุแมสนะ
เหลืองมากอ่า
นี่กรอบนอกนุ่มใน
ใช่มันมันสุกไปทางนิ่มแล้วค่ะ
นี่เห็นเห็นที่ที่ลูกค้าจิ้มกดเนี่ยนะครับทางทางร้านเนี่ยเขาจะมีถุงให้นะผมซูมให้ดูนี่นะเขาก็จะมี ให้ถุงถุงให้สวมนิ้วมีแอลกอฮอล์ให้ล้างมีทิชชู่ให้เช็ดนะครับนี่นะ
จ้า
อันนี้แบบกำลังทานใช่ไหมกรอบนอกนุ่มใน
มาแล้วค่ะขอบพระคุณค่ะ
ไม่แข็งมากไม่นิ่มมากนะครับ
อันนี้จะเป็นเนื้อห่ามกรอบนอกนุ่มใน
มีหกภู
ลูกนี้มีหกภู แบบโล
สามโลสี่นะครับอือหือนี่ให้ดูเนื้อแบบอือหือ
โอ้สุกแล้ว แห้งๆ แล้วลองได้จัด
นี่ให้ดูแบบเนื้อหนาๆเลยนะแบบอือ นี่นะครับ เม็ดนะ สายทุเรียนต้องมานะร้านนี้นะครับ เน้นคุณภาพจริงคราวที่แล้วผมมาถ่ายนะลูกค้าข้ามฝั่งมาจากนนทบุรีมาซื้อนะ
จ้าอันนั้นก็จะส่งส่งที่ไหนป้าน่ะนะห้าลูกนั่นน่ะ
อันนี้ห้าลูกอันนี้ส่งใช่ไหม
ส่งมุกดาหารครับ
มุกดาหาร
มุกดาหารอ๋อ นี่นะเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้นะโทรมาสั่งกันได้นะครับนี่ ส่งอันนี้ส่ง
สามโลสี่
นี่ลูกค้าสั่งมาจากมุกดาหารนะให้เอาไปส่ง
หกร้อยแปดสิบ หกร้อย
ห้าลูกนะ นี่ครับ
หกร้อยแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดสิบสแกนได้เลยนะคะ
อืม นี่ครับ น่าทานมาก น่ากินเป็นที่สุดนะ
อันนี้ตั้งเป็นไว้
เอาตังค์ไป
นี่ครับ
จ้า พี่โอนไปแล้วนะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะมาแล้วจ้ะ
อันนี้ อันนี้เป็นลูกนะพี่
จ้า
อันนี้ส่งส่งเคอรี่ต่างจังหวัดครับ
อ๋อนี่ส่งเคอรี่ต่างจังหวัดส่งทั้งลูกไหมหรือว่าปอก
ส่งเป็นลูกเลยครับ
อ๋อส่งทั้งลูกเลยนะ
ตังค์แล้วแบบเดี๋ยวเราเดี๋ยวเลือกก่อน
โหนี่สี่โลกว่า
ค่ะ
สี่ลูกนะครับเนี่ยสี่โลสี่ค้าประจำครับ
โทรมา ลูกค้าประจำ
อันนี้ลูก อ๋อลูกค้าประจำ
วันเดียวก็ถึงครับพรุ่งนี้ก็ถึง
นิสัย
อ๋อพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ถึงเลยใช่ไหม
รับรองได้
นี่นะ
อันนี้สี่โล
ต่างจังหวัดก็สั่งได้นะครับนี่นะ
สี่โลสี่
สี่โลสี่
เป้งลูกค้าชอบเป้ง ผู้ใหญ่ๆครับลูกค้าเน้น
นี่นะแบบโห โหห้าโล
ห้าโลครึ่งครับ
นี่นะลูกนี้นะแบบอือหือ
เนื้อเป็นมัดเลย
เดี๋ยวจะให้ เดี๋ยวจะให้พี่ปักหลักชิมชิมโชว์หน้าร้านอ่ะ
ได้เลย <laughs> นี่ นี่นะห้าโลโอ้ย
ห้าโลครึ่งเลยครับเนี่ย
ห้าโลครึ่ง
ครับ เนื้อน่าจะเกือบสามโลครับเนื้อ
นี่เฉพาะเนื้อนะประมาณ
ครับ
สามโลกว่า
ครับ ลูกค้าเน้นภูใหญ่ๆ
โอ้โหลูกนี้มาดูลูกนี้ลูกนี้ อืมห้าโล
ห้าโลสองครับ
ห้าโลสอง
มุกดาหารพรุ่งนี้รอรับได้เลย
นี่นะ มุกดาหารนะครับนี่ รอรับได้เลยนะ วันเดียวก็ถึงนะครับ
คนที่สั่งเขาก็ดูจาก YouTube นี่แหละ
อ๋อดูจาก YouTube ปักหลัก Channel แน่เลย
สี่โลสองครับ
<laughs> นี่สี่โลสองวันนี้เขาเอาเอาแบบไม่ต่ำกว่าสี่โลนะเลยนะ
ครับ สี่จุดสี่บวกห้าจุดห้า บวกห้าจุดสองบวก สี่จุดสองเท่ากับสิบเก้าโลสามขีดครับ
นี่สิบเก้าโลนี่นะ
สี่ลูกนะครับ
นี่นะครับสี่ลูกสิบเก้าโลนะ
เก้าโลสาม
อือหือ
ส่งที่เดียวเลยใช่ไหมป๋า
ที่เดียวเลย
เดี๋ยวจะไปส่งให้
อ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าต่างจังหวัดนี่คิดค่าส่งยังไงครับ
คิด
ลูกแรกร้อยห้าสิบครับ
ลูกแรกร้อยห้าสิบลูกต่อไปลูกละร้อยค่ะ
อ๋อ
เอาเนื้อแบบไหนดีคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะ
นี่กรอบนอกนุ่มในไฟอ่อนๆน้ำมันเยอะๆเอ้ยไม่ใช่นั้นไก่ทอดอันนี้ทุเรียน
กรอบ
<laughs> นี่นะอันนี้กำลังคัดคัด
ก้านมีก้านมีจะเป็นโลละสองร้อยก้าน
ที่ ที่เฮียกำลังคัดอันนี้คือคัดส่งต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะมันเป็นลูกย่อมค่ะ แต่รสชาติเดียวกันส่วนเดียวกันค่ะ เลือกได้เลยนะคะ ฟ้ายุทธกรอบนอกนุ่มใน
มีมีสองไซส์นะ ไซส์ย่อมลงมาหน่อยนะครับก็ ร้อยแปดสิบนะครับ
เป็นสี่พันสามร้อยหกสิบบาทค่ะมุกดาหาร
แต่ถ้า สี่พันสามร้อยหกสิบ นี่นะโอ้โห
รวมส่งรวมค่าส่ง
นี่นี่นะมุกดาหารนะครับ
รวมรวมค่าส่งแล้วนะคะ
อันนี้รวมค่าส่งแล้วนะนี่นะให้ดูใกล้ๆชัดๆ
ค่ะพรุ่งนี้ตอน
พรุ่งนี้ก่อน
นะครับ
จ้า
เที่ยงครับ
นี
เนี่ย่สี่ลูกนะหกลูกแล้วป่ะ
นี่ สี่ลูกนะครับ
อ่ะนี่ค่ะ
แบบไหนพี่
เอากรอบนอกนุ่มในค่ะ
ครับ
เอาเอาร้อยแปดสิบเนาะ
โอเคพี่สวนเดียวกันพี่
สวนเดียวกันค่ะ
เนื้อเนื้อหากำลังดี
นี่นะเนื้อกำลังสวยเลยนี่นะ
เนียนมากเลย พี่เอาเอาอันถุงจิ้มได้ครับถุงนิ้ว
มีถุงนะนี่นี่นะลูกค้ากำลัง
มีถุงมีเกล
มีถุงสวมนิ้วนะครับ นี่แล้วก็เอามาจิ้มนะ
แข็งไปนะ
แข็งแข็งนิดนึง
อ่า
แข็งไปเหรอ ปลา
ไม่ไม่แล้วนี่มันอยู่ได้กี่วัน ก็กินบ่ายๆก็ได้ครับเย็นๆเพราะมันจะสุกแล้วนะพี่เนี่ย
ปลาเอาเนี่ย
ตอนนี้นะโอ้โหแย่ครับผม สองโลเจ็ดครับ ผ่าแต่ว่า เอาเป็นภูไปไหมพี่
เอาเป็นภูไปติดเปลือก
โอเคโอเคครับ ไม่ต้องไม่ต้องแกะนะ ก็มันพร้อมจะสุกแล้วพี่
สองจุดเจ็ดสี่ร้อยแปดสิบหกบาทค่ะ
ผมทำเป็นภูติดเปลือกกินเย็น
สแกนได้นะคะคุณพี่
ครับทำแบบนี้นะลูกค้าทำเพื่อกินเย็น
อ๋อนี่ไว้กินเย็น
ครับกินทุเรียนห่า
อ๋อ อ๋อนี่ลูกค้าไปผ่าหลังเอง
ครับ
จ้า
นี่ครับ
ใกล้แห้ง
นี่บอกแล้วตามใจลูกค้าจะปอกก็ได้จะแบบ เป็นไปทั้งลูกก็ได้หรือว่าจะเป็นเป็นภูแบบนี้ไปก็ได้นะ นี่เวลาจะทานก็เอาออกมาผ่าหลังเอานะครับ นี่
นะ นี่จะถูกแล้วเหรอพี่
จะห้าร้อยสิบสี่บาทนะคะ
ทุเรียนมันแก่มากนะ
ไออันนี้นะครับแบบว่าที่เราเห็นว่าลูกค้าอ่าจิ้มจิ้มทดลองทุเรียนนี่เขามีทางร้านเขาจะมีถุงถุงให้นะแล้วก็ใส่ถุงนะครับล้างแอลกอฮอล์ใส่ถุงนะครับแล้วก็จิ้มที่เนื้อทุเรียนได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มาถึงถึง เวลาที่ผมรอคอยนะ <laughs> นี่นะเดี๋ยวชิมโชว์ชิมโชว์นะครับ นี่มาแล้วนี่นะทุเรียน นะครับหมอนทองคัดพิเศษเกรด เอ นะครับนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอถอดแมสแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ อือหือ อันนี้จะเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับอือหือ นี่นะครับผมไม่ให้นั่งกินแล้วผมยืนนะครับนี่ <laughs> นี่ครับ อือหือ อืม เนี่ยเม็ดเล็กจริงๆนะนี่แบบเนื้อล้วนๆเลยนะ อืม อืม หมดแล้วครับ อร่อยจริงหยุดไม่อยู่ <laughs> มาอีกภู <laughs> อืม อืม นี่ กัดมายังไม่โดนเม็ดเลยนะ ของจริงนะของจริงร้านนี้นะครับ เนี่ยกัดมาขึ้นมาหลายคำแล้วยังไม่เจอเม็ดเลยเม็ดอยู่ไหนมีเม็ดไหมเนี่ย อือเน้นๆคุณภาพจริง อืม อืม
เอาโลสองร้อยมีไหม ย่อม
อืม
เนื้อเดียวกัน เพราะว่าสวนเดียวกัน มันเป็นเบอร์กล่อง
อืม มา กินยั่วๆโชว์อีกแล้ว อืม อื้อหือ อ่าครับไปเดี๋ยวไปดู การปอกทุเรียนต่อนะ
อันนี้พี่เอาไปฝากลูกค้าไง
แล้วปลาก็ที่ล่าก็ได้บอกบอกบอกก็
อืม
ตัวตัวเก็บไปนะ
อันนี้มันของที่ไหนอ่ะ
ของระยองค่ะพี่เพน
ของระยองพี่
เฮ้ยแล้วของจันมันมาแล้วใช่ไหม
มันมีปนกันมาพี่แต่ส่วนมากจะไปไปกล่องหมดอ่ะ
หรอ
ของจันจะส่งจีนนะครับ
อืม
ดูเม็ดดิ
นี่ ลูกนี้อื้อหือ คุณภาพ เมื่อกี้โชว์ไปแล้วนะกินทุเรียนโชว์
อืม
กัดไปหลายคำยังไม่เจอเม็ดเลยนะแบบ
ไม่เป็นไร
เม็ดเล็กมากนะ
ลูกค้าเจ้าประจำวันละสามลูกสี่ลูกวันนี้เอาสาม
<laughs>
เฮ้ยฉันลอยแบบอยู่ใน
อ๋อจะเอาลูกเล็กติดไปอีกเป็นสี่
นี่นะครับอื้อหือ มาวันนี้เท่าไหร่สี่ลูกครับ
เฮ้ยไหนพี่ดูร้อยแปดสิบสิ
<laughs>
เนื้อหนามากเลยพี่เพน
แต่ว่ากินได้เลยใช่ไหม
จ้ากินได้เลยค่ะเพราะว่ามันหมดแล้ว
นี่ครับอื้อหือ
สามหนึ่งสามหนึ่งสามเจ็ด
แน่นเต็มภูนะครับ
นี่ค่ะ สวยมาก
นี่นะครับแบบอื้อหือ
อ่าลูกสุกจะเนื้อเหลืองมากเลยค่ะนี่อันนี้จะเป็นเนื้อสุกนิดนึงค่ะ
นี่นะนี่สุกนี่สุกนิดนึงนะครับ
จ้ะ ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวเขียนพอให้พี่เพนก็แล้วกันนะเนี่ยพี่เพนจะไปทานเอง
ค่ะ
อื้อหือ นี่นะ
แล้วร้อยแปดสิบมันต่างกันยังไงแค่ยี่สิบบาท
ต่างแค่ไซส์อะพี่รสชาติเดียวกันนี่แหละ
รสชาติเดียวกันต่างกันตรงไซส์ค่ะไซส์เล็กไซส์ใหญ่
หรอ
แต่ลูกลูกใหญ่มันจะเนื้อเปอร์เซ็นต์เนื้อมันจะดีกว่านิดนึง แต่ก็รสชาติเดียวกันอะพี่แก่
เอาเนื้อแบบไหนดีคะสั่งได้เลย
นี่
เหมือนกัน
ค่ะพี่ขา
ครับ
คือเป็นเบอร์สวยพี่มันจะประมาณสามโลครึ่งสามโลขึ้นไปจะจะแพงกว่า
เอาอันลูกไหนพี่เพนไอพี่เพน
ลูกนี้ป่ะที่ว่าเหลืองเดี๋ยวพี่ดูเนื้อก็แล้วกัน
ได้ลูกลูกนั้นเหลืองมากกว่าค่ะสุกมากกว่าไงอันนี้จะเป็นหากกรอบนอกนุ่มใน
คนขายทุเรียนนี่ต้องชิมชิมเก่งจริงๆนะนี่ต้องคม อืมอันนี้โอนะ
อื้อหือ
อันนี้เหลือง
นี่นะเปลือกบางจริงนะแบบ
ลูกฟูเล็ก
นี่นะนี่ขนาดแบบภูเล็กนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งได้ละนี่แฟนพี่เพนไม่ใช่ลูกชายนะ
โอ้หล่อมากเนาะพี่
เออ
แฟนหรือลูกชายพี่เพน ฮะ ตามยังได้ของบ้าน
เขาพี่เขาชอบออกพี่เขาชอบออกกำลังกาย
ตามยังได้ก่อน
นี่ครับ ให้ดูให้ดูตรงนี้นะหนามากนะ
ตามยังเนี่ย
สามหนึ่งสามหนึ่งสามเจ็ด
ได้กี่กล่องแล้วได้กล่องแล้วหรอคะ
จ้าแพ็คกล่องแล้วค่ะ นี่ ดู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 เนื้อแน่นๆเม็ดแน่นๆเลยค่ะ
นี่นะให้ดูแบบ ดู ชัดๆแน่นๆเน้นๆนี่นะแบบ
มองไม่เห็นเลย
เมื่อกี้นะผมกินไป กัดแบบคำใหญ่ๆเลยนะสามเกือบสี่คำกว่าจะเจอเม็ดนะครับ เม็ดเล็กมากนะเปลือกบางนะครับนี่นะคุ้มมากนะครับนี่นะ
จ้ะ เดี๋ยวจะให้ดู ไม่มันมีอยู่บนค่ะ แล้วรู้จะไปจากเบอร์นี้ให้
นี่โอ้โห จริงทุกภูนะอันนี้บอกเลยเม็ดเล็กเนื้อหนามากนะครับนี่นะ ผ่าเข้าไปเปิดมานี่แทบไม่แทบไม่เจอเม็ดจริง
ลูกค้า วี ไอ พี นะเนี่ย
ลูกค้า วี ไอ พี นะฮะ อันนี้มาซื้อประจำนะ นี่นะให้ดูนี่นะครับ
ที่กินของเราอะ
นี่
สิบปีแล้ว
สิบปีแล้ว
ลูกค้าดีเดียว
ลูกค้าดีเด่นเลยมาทีอันนี้เอาน้อยนะเนี่ย
ที่ซื้อตลอด
เงินเดือนหน่อยหนึ่ง
อันนี้อันนี้เอาน้อยนะเนี่ยเขาเป็นคน เป็นคนยังไงอ่ะเป็นคนเป็นคนใจดีมาก
เป็นคนใจดีนะ
ใช่
เป็นเจ๊ที่น่ารัก
ไม่ไม่มีทอนนะมีแต่ให้ทิป
<laughs>
ทิปสองบาท
บอกใบหวยด้วย
เขียนชื่อตรงเขา
ไม่ไม่ไม่อันอันนั้นสุกกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเค
อันนี้เนื้อสุกพอดีพี่เพน
ได้เลยลูก
นั่นน่ะอันนั้นอันนั้นจะเหลืองมากสุกอ่ะพี่เพนอันนี้จะเป็นห่ามกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้เนื้อสุกพอดี
นี่
นั่นน่ะ
ทาน
อันนี้เนื้อสุกพอดีทานนะครับ นี่เอาไปคือทานได้เลยนะ
เดี๋ยวนะสิ
พี่เพนชอบสุกหรือชอบห่าม
จริงๆแล้วชอบของนอกนุ่มในแต่ไม่กินแล้ว
นั่นแหละหนูกากบาทให้แล้วไง ลูกพี่ของพี่เพนอ่ะ
แล้วถ้าอันนี้อ่ะถ้าอันนี้อ่ะ
นี่ครับอื้อหือ
อันนี้ก็เหมือนกันกับลูกแรกนั่นแหละ นี่ของพี่เพนหนูหนูฉีกให้แล้วไง อุ้ยดูดิเปลือกบางมาก
นี่ครับ เปลือกบางนะเม็ดเล็กด้วยนะแบบคุ้มอ่ะแน่นๆพูนะ
สดดีด้วยพี่เพน ร่อนเลย
นี่นะแบบอือหือ
เอาสามนะคะพี่เคน ร้อยเจ็ดสี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจะเอาไอ้ ปัดอันนี้ให้
เดี๋ยวพี่เพนสแกนนี่ก็ได้
ได้ค่ะ
เราไม่เคย
นี่นะแบบอื้อหือ
แต่มันไม่โอน
ครับสุดท้าย
อื้อหือ
เต็มทุกภู
เต็มทุกภูนะแน่นๆทุกภูนะครับ
ลูกนึง
ฟ้า
อืม
อันนี้ให้พี่เพนค่ะ
อ่า
อันนี้เอาเอาเพิ่มอีกครับเนี่ย
เพิ่มอีก
อ่ะ อ่ะได้แล้วนี่เนื้อเปิดเปิดเนื้อดูก่อน
อันนี้เอาเพิ่มนะ
เอาเพิ่มอีกค่ะเนื้อ
เมื่อเมื่อกี้ไปกี่ลูกกันนะพี่
สาม
สามลูกนี้ลูกที่สี่แล้วนะครับนี่นะ
ลูกเนื้อโห
อืม นี่ครับ
พี่เพนพี่เพนลูกของตัวเองไม่ต้องใส่ถุงนิ้วก็ได้
สามโลสามครับ
สามโลสามนะครับ
เดี๋ยวหนูแยกให้นะคะ สามจุดสามร้อยแปดสิบ แป๊บนึงนะคะ สามจุดหนึ่งบวกสามจุดหนึ่งบวก สามจุดเจ็ดเท่ากับเก้าจุดเก้า คูณ สองสาม พันเก้าร้อยแปดสิบอันนี้เก้าจุดเก้า คูณสอง พันเก้าร้อยแปด แล้วก็
กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
สามคูณ หนึ่งแปด
นี่เดี๋ยวมาดูมาดู
เนื้อหาม
ลูกค้าเจ้านี้นะเท่าไหร่นะครับ
เก้า
เออเนื้อหาม
นี่เนื้อหามนะ
เม็ด
สองห้าเจ็ดสี่ค่ะ
สองห้าเจ็ดสี่นะครับงวดนี้
อุ้ยพี่เพนดูดิ สวยมาก
นี่นะแบบนี่นะ โอ้โหเนียนๆเลยนี่นะแบบ นี่
วันนี้ไม่ให้ทิปวันนี้ลดนะ
จริงๆแล้วน่าจะสองห้าทุ่ม
ขอก่อนนะพี่เพน
ขอก่อน
ขอค่าเอ็มร้อยก่อนนะครับ
ได้เปล่า ต้องสี่ลูกสองห้าทุ่ม
นี่โอ้โหแต่ละแต่ละภูนะแบบ อืมเนียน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 เอามายั่วอีกแล้วนี่เจนุชเอามายั่ว
พี่เพนอันนี้
นี่นี่ให้ดูอันนี้นี่นี่นะแบบ เนื้อหนาๆเลยเม็ดเม็ดเล็กเปลือกบางนะครับคุ้มนะคุ้มสมราคาเลยนี่นะแบบคุณภาพ
แต่พี่เพน
อันนี้เอาไป ห้า เอ เลยนะไม่ไม่ไม่สามแล้ว <laughs> ถ้าระดับนี้เอาไป ห้า เอ เลย <laughs> นี่นะแบบ คุณภาพทุกภูจริงนะครับ นี่นะครับอื้อหือ
สักพักหนึ่งมันก็จะหนึบลงนะพี่เชน เริ่มหนึบหนึบแล้ว
แล้วมันจะลงเมื่อไหร่นะ
แป๊บเดียว
นี่นะ
ตอนนี้มันก็ลงแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงราคา
อื้อหือ
จะลงเมื่อไหร่
อ๋อราคา
อ่าโอเค
ต้องดู
<laughs> ต้อง
ครับก็
ต้นทางครับเนี่ย
ดูวันวันชนวันค่ะพี่เชน
ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เฮียโจใจดีบอก